สวัสดี
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เอาฟัง
อีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับยินดีอร่อยนัวครับ
มื้อนี้ค่ะตึกสะดุ้งมันเด้ก็เลยกี้ป่าว่าเป็นเผาดอกเอิญว่ากี้โตใหญ่เหลือเกินเนาะ
เนาะ
ป่าน้องเฮาเอ้ยป่ายุสาเฮา
เดี๋ยว ปลายังบ่เด็ก
สวนน้องหยุดมาเล่นน้ำกันให้พี่หมอนกับพี่หนุ่ยมาก่อนเป็นบ่ค่ะกันเลย
อืม แมน
มา
โอ้เขาฮ้อนๆอากาศดีจัดเลยจัดเลย
ขออนุญาต มื้อนี้พี่น้อง พาอร่อยนัวกับสาวเฉิมมื้อนี้เนาะ
ว้าย
กับปลาแดกตอน
จองอันนี้ ที่เหลือกินรสแพงอันเดียวนี่ละ
<laughs> จำเบมเบมเด้อ
หือ ข้อยคืออิ่มแท้วะ
อืม
อิ่มแล้วดิเนี่ย
อืม อืม
ขอซิมมันได้ปลาแดกสาวเสริม
เอ็ม อืม
อืม
ตกแต่งนี่เนาะ
อืมนัว
โอ้ มาเล่นน้ำกันพี่น้องเฮ้ยเจียง เห็นก็ สวนน้องอยู่ว่ากินข้าวเลย มากินข้าวแรงพี่
ปลาหวานบ่เพิ่นเอิ้น ปลานิลหวาน
เลี้ยงมา5 ปี
แม่นบ่เขาก็ได้กินว่ะ
<laughs> มามันโตมันด้วยมันเนี่ย
โอ้ตัวซั่นเอ้ย
เขาคิดบวกลูกมันเนาะ
แม่นไอ้ลูกมัน
เขาจับแม่ไปแหละ
มันบืนไว้นำน้ำแกงมันนะ แม่เตี้ยนอนแล้วครับ
ไม่เตี้ยนอนล่ะให้เราพักผ่อน
กินบ่เป็นเว้ยโอ้ปลาแดกอิหยังบ่มีหนอนกินบ่เป็นว่ะ
มาเด้อผู้ใดอยากกินข้าวกับน้องยุทธนี่พี่น้อง ปกติเขาต้องหลายคนก็นี่เห็นป่ะนี่
อืม
สองคนเลยค่ะเดียวๆกลางทงอย่าละอย่าหันไปข้างหลังเด้อ
อืม เป็นหยัง คนคิงลุกบ่
<laughs> ใครยุน้องยุทธกับบักกี่ย่าน อายุกับพี่หนุ่ยไม่ได้
แม่นอยู่
นี่แกงเห็ดขมค่ะลองซิมบ้าง
ปลาแดกสาวเสริมนะครับทักเพจสาวเสริมเลย
แดกรวมเนาะ
อืม อืมหอม
แบบมันบ้านมันก็เค็มแน่พี่น้อง
อืม กับใส่บักพริก
มื้อนี้ถ่ายคลิปอัน ส้มปลาไม่เตี้ยเลยแซ่บแซ่บ
บ่อืม
ยังจงไว้อยู่ บัดนี้จะได้ถ่ายคลิปอีก ส้มปลาน้อยไป <laughs> แนวมากมากอีหลีเด้อไม่เตี้ยขันมาให้โดยตรง
แนวมักละติ
นี่ล่ะเว้ากันอยู่กับ FC น่ะว่าคันว่ามีหยังพี่น้องฮักแพงนะครับเป็นจังซี่ล่ะ เนาะ แบบ
ได้อยู่แม่นบ่
ทราบเด้อ
โดนอยู่นะครับสี่หามื้อแล้วเดะน่ะ
มันเย็นเนาะน้องยุทธเนาะยามหนาว
แม่น แม่น สี่หามื้อแล้วอืมบ่จำดอก
อืม
เอาส้มมาแลกปลาแดก
อืมอืม
แซ่บอีหลีคือตีหย่องบุนี่ฮือๆอยู่
เนาะ เอาอีก พี่น้องกินไม่น้องกับแต้ม
ปลาก็แซ่บพี่น้อง ปลาแดกก็แซ่บแซ่บ
ว่าอีหยังก็ก้อนเขาจะส่งเสริมกันเนาะมันก็ต้องในซีมก้อนไงพี่น้อง
แม่นว่าซั่นเพิ่นเว้าซื่อๆก็เว้าโลดก็บ่ได้
สั่นกับบ่กล้าเว้าเด้ถ้าเสริมกับย่านแบบว่า
คันหนูมาซิมนำเพิ่นก็สิว่าให้จั่งซี้นี่ล่ะ
เฮ้ยว่า โฆษณาซื้อดอกบ่แซ่บ
แม่น
นี่มันแซ่บไปเลย
คันหนึ่งเต็มร้อยเราก็ จัก70 80เนาะเราค่อยกล้าเว้าจั่งซี้นะ
อันนี้กะผักสลัดเด้อ
หาก็เคยเห็นเดะเนี่ย เดี๋ยวถามพี่น้องก่อน อันนี้ผักหยังครับบ่แม่นผักอันใบเลื่อยนะครับคือหอมใบเลื่อย
พี่ก็นึกว่าให้หรอ
บ่มีกลิ่นหอม
กินสลัดเนาะ
แม่นๆ สลัดใบเลื่อย <laughs> คือติล่ะ
มีเนื้ออยู่เด้อ
มีครับกินละตัวหนึ่ง หัวมันค่อยใหญ่
คนสั่งพี่มือเนี่ย10 โหล
ฮอด10บ่ล่ะ
ได้8 โหล
ใครตัวยังมีให้เพิ่นเนาะ
ได้8 โหลแต่ว่ากินนี่ถ้าไม่เอาให้เพิ่นหมดก็10 โหลกว่าอยู่
เราก็แบ่งไว้เนาะตัวขายเราก็คัดตัวดีๆไว้จักหน่อย
ที่แรกอัน ดึกเลย8 โหลแล้วมันตึกซอสอีก
ดึกแบบใดครับ
สะดุ้ง
อ๋อมื้อนั้นมานอนบ่มื้อดึกๆเฮ็ดได้เบิ่งบ่
มันนอน
อืม
เอามองลงไปได้กับบ่ถือ ให้บำลงไปจกออกน้ำหูแล้วพี่ก็ยกไปเนี่ย
แม่นบ่ไปไล่มันออกมาก่อนบ่
มื้อหน้ามากินปลาเนาะพี่จะสุกนะ
ครับ เอาสูบเลยบ่โอ้เป็นตาแท้บัดนี้
พี่สิล้างบ่
อืม
มันไม่อย่างดอกแล้วปลาเบิกก็ตัวนึง
อืม มันจะมีปลาบึกบ่ติ
กับปลาดุก ปลาดุกง่ายๆ
สูบบกแล้วหอยสลีก็บ่มีหั้น
มันมีแบบตั้งแต่ปลาบึกมาน่ะ มันมา
เนาะปลาบึกครบกินเบิด แซ่บอันนี้ซิมบ่เนี่ยหมูยอ ผู้ใดผู้ส่งมาให้แอดมินเอามาให้เนี่ย
อืม
เดี๋ยวสิได้อั่นแกะอั่นกล่องของเพิ่นดีๆมาอั่นให้เพิ่นเห็นก่อน
อืม
มื้อนี้เอามาซิมเบิ่ง
ลองซิมเนาะ
ครับลองซิมเบิ่ง
ลองซิมมึงดู
แต่อยู่บ่รู้เนี่ยมันคืออิหยังมันกินจั่งใดวะว่าซั่น
แต่ว่าเบิ่งจากภายนอกแล้วคืออันนี้ก็
หมูยอ
หมูยอ มันห่อดีเนาะ
แต่ว่าผู้เพิ่นซิมให้เพิ่นว่าหมูยอว่าซั่น
ไหนหมูดำมากเป็นหยังล่ะเนี่ย
แม่นบ่
หลีเหนียวเสร็จแล้วมาก
อืม นี่เราไปไสล่ะหึคากี้เขากี้อยู่บ่
อืม
ได้บ่ครับ
อืม หมูยออีหลี น่าจะเป็นหมูยอแห้งแล้วน้องยศแซ่บ
ครับ
หนวล
อืม
เอาแนวมาต้ม
เอาเลยเอาเลยเนี่ยเอามาฝากได้ไง ทางนี้อิ่มแล้ว เดี๋ยวกินข้าวบ่หลายปันละ
กินข้าวตะเนียนกับอันพี่กับอุ่นท้องเขาเสริมนะ มื้อนั้นพี่จน ได้ไปซื้อกัน ก็บ่คือของน้องยุทธอีหลีเด้
อืม
อีหลี
อุ้ย
อีหลีมื้อนั้นพี่ไปซื้อพี่กินยังเว้านี้ในคลิปอยู่ว่ามันบ่แน่นแต่มันก็รสชาติมันก็ แซ่บอยู่ค่ะมันก็เป็นส้มอยู่แต่ว่ามันก็บ่แน่นอันนี้มันแน่นไงพูดน่ะ มันแน่น ซึ่งก็210 บาทเนาะ
เดี๋ยวสิไป
ได้หน่อย
เอา ปลาแดกจักปี
ไม่อยากเป็น
ปีหนึงมาครับ ต้อง
ขายเก่าก็หันก็บ่อยากขายมันอย่างกับมันบ่มีเนื้อ
เนื้อมันหลุด อิหยังวะ
อย่างนั้น
หมา
เอามา
หมาที่มาจอบกินปลาแห้ง
หมาเพิ่นไขอยู่ตัวเดือน หายไปแล้วเพิ่นลามไว้นะ
เพิ่นถูกเพิ่นก็ มันโตแล้วกินปลาดีๆนะบ่ ฮู้แล้วบ่นี่ บัดสิว่า ปลาบ่พอขายบ่พอขาย เว้าหยอกกันพี่น้อง เพิ่นตากปลาไปกินบ่เพิ่นพุ่นล่ะ หมามาไว้อันโตเพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นก็เอาไว้หม้องสูงหม้องดีอยู่
ลูกปลา ก็สิสูบบ่ ยังก็สิเอาออกหมดที่เอาปลาบูมาลงหลาย
อยากเบิ่งบ่
อยากเบิ่งว่ามันเหลือป่ะ แล้วมันกินหมูไงปลาบูมันว่า
หารุ่นหารุ่น พอดีตอน เฮ็ดคอนเทนต์ให้พี่น้องเพิ่นได้มาเบิ่งมางมปลาซอยนำ
เมื่อเราไม่เสียมาเล่นอยู่เอามือเขาว่าง
ครับ คันเรื่องปลาเลยโอ้ยเราแล่นจั่น เฮ็ดสะดุ้งบ่นั่น
เบิ่ง ทำให้เตี้ยเนี่ยหวานหวาน
โอ้นี่เราเอามาให้บ่ มันก็ใหญ่โพดมันหนาวอากาศมันดี
ดีดี
อยู่บ่ได้ลงไปซ้อมเมืองสวนได้เทื่อมีแต่แม่กับอ้าย
ผักร้อยน้ำเนาะ
นั่น
เนาะถึงเนาะ
เอาอีกแหนม บ่ต้องอายเด้อ เรามักเด้แต่เราอยากอายอยู่ซื่อๆเบิ่งทรง
อายกันเลยพี่น้อง
บ่ทันเล่นนำกันซุมื้อซุมื้อยังอายกัน
คันอันยังก็ คำว่าอายคลิปน่ะมาอาย เป็นธรรมดา
เพิ่นอยู่ในคลิปนี่อายรถเด้อ
นั่นคลิปเป็นหยังบุ มาแม่นจะหาวเด้พี่มอนคือกัน
มา
พี่มอนก็ตัวแน่นะข้างนั่นล่ะ มันออกคลิปนั้นแต่สมัยนั้นก็ยังอายกันอยู่ทั้งที่แบบเบื้องหลังเลยคือแบบบ่มีอายเลยเด้อยู่นำกันน่ะ แต่ว่าเป็นอย่างพวกกัน5 4 3 2 1นะเป็นคืออาการนั่นล่ะ
เห็นกล้องขึ้นมาทันทีเลย อ๋ออันนี้ปลาขาวมันบ่เนี่ย
ผู้น่ะอีหลีที่พี่น้องแล้วสมบ่ได้ว่าต้องย่องว่าแหนมไม่เตี้ยแบบนั้นเด้
อืม
ผู้น่ะเบิ่งความหนา
กินแล้วเด้อสมบ่ต้องอันอยากอายอยู่ว่าอยู่กับซีกปลาแดกที่เชื่อมเหมือนกัน ขายจั่งใดบุนี่เนาะปุกละเท่าใดเนี่ย
บุกนึงของเสื่อม180 บาท2 กิโล
2 กิโลบ่รวมน้ำ
จ้ะ
พอกินด้วยล่ะ
ส่วนไหนมีแต่ตัวแต่เดี๋ยวบ่เคยมีน้ำ
ครับ เราก็เอาน้ำไปเลี้ยงมันนำแหน่เพราะมันสิแห้งมันสิดำ
อืม อืม
อันนี้เห็นบ่ตำแจ่วไปขายโรงแรมน่ะ
จ้ะ หายได้เดี๋ยว
โอ้ว่าแต่ไผเด้อมักเด้อ
แล้วได้ยินคำตอบว่าเพิ่นน่ะมีประเดี๋ยวก็แบบเพิ่นข้านต่ำ
เนาะเอาอีหลีเด้
<laughs> 20 บาทต้องซื้อมากินได้หลายมื้อ อืม วันนี้ประมาณ20 บาทพี่ให้ เขาแต่ก็ไม่เขากินอีหลีเขาจะ
แน่ถ้วยเนี่ยโอ้ คุ้มแต่ว่าบ่
ถ้าแม่เขากินอีหลีนะเขาจะได้กินได้จากมือพุ่น
เนาะโอ้โดนอยู่เด้อครับมันเก็บได้โดน เพราะว่า แต่ว่าอันแบบนี้บ่ได้ขายออนไลน์เนาะ
บ่จ้ะ
แล้วพี่ขายแบบเป็นกระปุกที่มีปลาแดกหมักไว้อันนี้ขายนำบ้าน
ให้ง่ายๆแล้วนี่ก็ไปตำพริกกับกระเทียมใจ
มีเพิ่นก็ว่าอยู่บ้านมันก็มีอยู่ปลาแดกว่าแต่ข้อยคร้านตำก็เลยซื้อซอยเลย
อืม
อืม
อืม แซ่บ
อืม คือว่าอิ่มหลายเทื่อแล้วแต่ก็กินบ่เซา
<laughs>
ทางนี้ก็ได้
จังหวะกันเป็นมา เห็ดออกอยู่มอๆไปนะเนี่ยคือทุกปี โอ้ให้แม่เตี้ยมาเก็บเห็ดอยากให้เราอย่าได้เก็บว่าเป็นอย่างนี้พี่น้องนอกเหนือกว่าคอนเทนต์หรือว่าคลิปน่ะ ความสุข
แม่นได้เห็นแล้วตื่นเต้นเป็นอีรอบเก่าอีกแล้ว
อืม อืม
เฮามาหากันมื้อนั้นเห็ดออกสองจุ่มพอเมื่อปึ๊บได้เต็มกระตา
อืม อืมมื้อนั้นพี่น้อง
มื้อต่อมาน่ะ
ไม่ต้องหลาย จ้างไปไกลแม่นน่ะแล้วเดี๋ยวเขาแบบ
แม่นอยู่
ว่าหากันนะ
เดี๋ยวสินัดกันได้เทื่อสิมาพ้อกันบ่ทันเห็ดละ
ปีหน้า ปีหน้าออกลายแน่เนาะ
ครับ
ปีนี้หัวตะตัด
อืม สิเค็มสินัวสู้ตายว่าแต่เป็นปลาแดก
ในอนาคตถามมาเบื้องส่วนเห็ดแล้วเสมอ
อืม แม่นบ่ มีโปรเจกต์
โปรเจกต์กำลังจะเฮ็ดสวนเห็ดแต่ว่าน้
เฮ็ดตับเต่าว่าติ ฮู้หม้องลักแล้วพี่น้อง
ำสิท่วมบ่บุ
<laughs> ฮู้หม้องลักเห็ดแล้วบัดนี้อืม
น้ำตัวละของ
น้ำก่อนของพี่เฉิมมีน้ำบ่ล่ะนะ
บ่เป็นหยังจ้ะ คันกินข้าวเหนียวบ่ค่อยเป็นหยัง
แม่นบ่
คันกินข้าวเจ้าบ่เกิน3คำ แซ่บอีหลีเด้พี่น้องกัน ที่ว่ามันอันนี้ก็แซ่บเพราะว่ามือนึงเนี่ย หรือแม่เตี้ยเอาออกไปเนี่ยบ่แม่นหน่อยๆ
อ่ะนี่เอาไว้ข้างนี้ซะ นี่เอา
<laughs> แพ็คนึงหมดภายในพริบตาเด้อ
นี่เอา
ถ้าเป็นคนที่กินเล่นบ่ค่อยเป็นพี่น้องคันเป็นกับแกล้มอาจจะกินเป็นแต่ว่า
กินกับข้าว
ส่วนหลายจะกินกับข้าว
หูแหน่นดิพี่เฉิม
มันไม่หลัง
ข้าวเหนียวเฮาที่ว่าอัน จั่งซี้เป็นปั้นปั้นเลยกินกับนี่แล้วบักพริกตำ อยู่ท้อง หรือเปล่า
รู้อ่องพี่อยากอยู่อ่อง
ยามไปหาปลาหาหยังก็พกไปเนาะ
แมว เรื่องจริงนะ คือบางมื้อน้องบ่ได้มาฝากมันก็ได้ซื้อแหนมอยู่บ้านเฮา
บ่ต้องมักอยู่แล้วเป็นทุนเดิมบ่ได้ว่าญ้องกันเดะครับ
ต้องมักอยู่แล้ว
ทางนี้ก็มักอยู่มักกินแหนมใบบักยมแม่ก็มักเฮ็ดส้มบัดนี้ แล้วบัดนี้ก็แหนมหมูมันกินง่ายก็เลยเฮ็ดคันสิแหนมปลาก็มันก็กินง่ายคือกันเนาะแต่ว่าอันนี้มันสะดวกกว่า
แล้วมาแม่เตี้ยเฮ็ดส้มหยังก็แซ่บ
อื
อีหลี
ม
ส้มมักแล้วน่ะเห็นบ่ ส้มอีหยังที่บ่เคยกินเลยส้มบ่อนครั้งแรก
พูนหรือเปล่า
เออหุนบ่เนาะนั่นน่ะ
<laughs> กินบอนมันได้อยู่หวะ ปากกันนั่นนี่ปากกัน
บ่เคยกินเหรอ
แซ่บครับพี่เฉิม อันกับผักอิหยังก็ผักกุ้มมื้อน่ะ เฮ้ย
แล้วกูยังเคย
แต่ทุนบ่เคยกินบ่แซ่บครับแซ่บแซ่บ อัน ทุนใส่กับต้นหอม ก็แซ่บ
ไปเล่นน้ำกันมื้อนั้นบ่ได้อัดคลิปซะล่ะ ส้มทูนพี่น้องครั้งแรกในชีวิตมีเตี๋ยวเฮ็ด แซ่บๆนุ่มๆนุ่มๆสมๆอ่อนๆ
แม่นบ่โอ้ยายเตี้ยนี่ มีชื่อเสียงด้านส้มตัวเนี่ย
ส้มหยังเราก็เฮ็ดได้หมดอีเนาะส้มปลาน้อยแห้งคัก
แม่นบ่ มันก็แซ่บเรานี่ล่ะผู้อื่นกินมันอาจจะบ่แซ่บก็ได้เนาะเราก็ ฮักแพงกันก็ญ้องกันเดี๋ยวสิว่าอันนั้น เดี๋ยว
พลังบวกพี่น้อง
แม่นแม่นให้พลังบวกกัน
ครับ <laughs> เต็มท้อง
กินโลดเด้อบ่ต้องอายสินั่งเป็นหมู่ดอก บรรยากาศก็ดีแรงต้นกล้วยแม่นบ่น่ะ
อีกจัก เอาอีกจักแหนมกันมื้อนี้พี่น้อง
เอาให้มันเบิดพี่เชิมกินให้มันเบิดโลด สิมาอายกันหยังเอามาซุม
<laughs>
ทางนี้กินปลาแดกพี่เชิมสิเบิดแล้ว ป่านี่ว่าที่สิเฮ็ด เห็ด
คิดว่าโซนลุ่มแต่ว่าน้ำจะท่วมที่ก็เลยคิดว่าถ้าได้ดินดีๆนะ
ลง
ที่จะให้ต่อจากนี้นะแต่ว่าให้ถมท่อนี่
ครับ
อย่าน้ำขึ้นมาท่วม
เอ้าปลูกสโหน่ใส่แล้วก็น้ำมาท่วมก็กลายเป็นเชื้อ เห็ด
อ๋อ
ถ้าเบิ่งกิจการ
แต่ว่าแล้วก็ ต้นไหนมัก คนหลายเวียกเนาะ
ครับ
มักเว้าไปหมดบางเรื่องก็เฮ็ดบ่สำเร็จดอก
อืม อืม เดี๋ยวสิว่าอั่นโอ้อันนี้เห็นจะเว้าตั้งแต่8ปีที่แล้วแล้วจึงบ่เฮ็ดจักเทื่อจั่งซี้นะ
มันหลายอย่างมันอยากเฮ็ดหมด
มันหลายเกินนะ
ในใจมันยังอยากเฮ็ดอีกจักร้อยอย่างพุ่นนี้พี่น้องนี่แหละ
แล่นไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ ดูเวียก อ๋อนี่ <laughs> บ่แม่นอ้างญ้องเด้อพี่น้องเด้อติ
เออ
เดี๋ยวปิดคลิปแล้วอู้เธอละเหย้าฉันกินบ่แม่นเด้
จริงแบบ เอาไว้กับมือกัน
อันนี้อั่นเอาไว้ข้างนอก3มื้อไว้ในตู้เย็นอีก4มื้อ
พุ่นน่ะ ก็เลยบ่เดียวก็เป็นอย่างนั้น
ได้บ่บ่ส้มหลายแม่นบ่ครับ
แล้วมันยามหนาวเนาะ
แม่นครับอันยามหนาวนำเพราะว่าอั่นคันยามร้อนก็อาจสิเร็วกว่านี้อยู่
ส่งก็สิปลอดภัย
ครับ
ยามเนี่ยคิดว่า
อืม
อิ่มแล้วได้อบัดนี้ครับพี่น้อง
ลมมา เอาอิ่มบ่เฮา เอาพี่น้องอิ่มแล้วครับผม มักบ่น้อ แซ่บบ่น้อ เมนูนี้ก็ได้ คันมักก็กดไลค์กดแชร์กันได้เด้อครับผม ฝากติดตามกันได้เด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอายายเตี้ยมานั่งนำดอกเนาะ มื้อนี้วัยรุ่นกินกันก่อนเด้อ
<laughs>
ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ